สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Miss U Salaya สัมภาษณ์นะครับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาดูกันสิครับว่า ยังเป็นสัปดาห์ของ special อยู่นะสำหรับนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาที่มหิดล นะครับ สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพาไปดูนะครับว่า เดินทางในศาลายาเนี่ยนะครับมหิดลศาลายานะฮะ ใช้รถรางกันยังไงใช้รถสาธารณะรถรางยังไงขี่จักรยานกันอย่างไรไปในจุดต่างๆสำหรับบางท่านนะครับนักศึกษาใหม่นะครับที่ มีรถส่วนตัวนะครับมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับมีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวนะครับจะเข้ามาที่ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาแห่งนี้นะครับ ก็คงจะต้องมีระเบียบนะครับมีกฎจราจรนะครับแล้วก็จะต้องอยากจะทราบเหมือนกันในเช่นกันใช่ไหมครับว่าเข้ามาแล้วจะจอดรถที่ไหน นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับวันนี้ครับ Miss U Salaya สัมภาษณ์นะครับจะพา ไปสัมภาษณ์นะครับว่าการเดินทางการใช้สัญจรจราจรนะครับ กฎระเบียบภายในมหิดลศาลายาของเราครับมีอะไรบ้างวันนี้จะไปสัมภาษณ์ครับหัวหน้างานจราจรและความปลอดภัยนะครับพี่ยุทธภูลยานเพิ่มนะครับเขารอเราอยู่แล้วครับที่บัสเทอร์มินอลครับตามไปเลยครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
โอ้โหเจอกันอีกแล้วนะพี่
ครับยินดีครับ
นะเดี๋ยวนั่งไกลๆกันหน่อย <laughs> social distancing นะ
ครับ
ถามก่อนตอนนี้เนี่ยนะเราก็ดูสองเทปที่แล้วเราก็ดูว่าการสัญจรภายใน วิทยาเขตมหิดลศาลายาเรานี่ก็มีรถรางนะแล้วขี่จักรยานก็ได้
ครับ
อย่างนี้ถ้านักศึกษาใหม่มีรถรถส่วนรถยนต์ส่วนบุคคล
ครับผม
ใช่ไหมครับนำเข้ามาได้ไหม
นำเข้ามาได้ครับอาจารย์
นำเข้ามาได้เข้าได้ทุกประตูเลยไหมประตูตอนนี้เราเปิดยังไงบ้าง
ครับผม เข้าได้ทุกประตูครับอาจารย์ แต่ว่าก็จะมีช่วงกำหนดระยะเวลาในการปิดนะครับก็คือประตูหนึ่งจะเปิดตั้งแต่ตีห้านะครับ
อืม
ถึงสี่ทุ่ม นะครับ
อ่า
แต่ถ้ามหิดลสิทธาคารมีกิจกรรมเรื่องของดนตรีก็จะเป็นเที่ยงคืนนะครับ
อ่าประตูหนึ่งนี่คือติดถนนบรมราชชนนี
ใช่ครับ ตรงข้ามกับศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับ
ครับเข้าได้ทางไหนอีก
ประตูสองนะครับ ก็เปิดในชั่วโมงเร่งด่วนตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงนะฮะประตูสามเนี่ยคือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ประตูสองประตูสามนี่อยู่ทางฝั่งพุทธมณฑลสายสี่
สายสี่ครับผม
นะครับทางทางถ้าประตูสองก็ติดนานาชาติ
ถูกต้องครับ
ประตูสามก็เป็นประตูใหญ่ของเราเข้ามาก็ถือเห็นตึกอธิการบดีประตูไหนอีกครับ
ประตูสี่ครับผม ก็ตั้งแต่ตีห้านะครับ ถึงสี่ทุ่ม
อ่าประตูสี่ก็ถัดจากประตูสามมาอีกนิดนึง
นะครับ ถูกต้องครับ ขาออกนะอาจารย์ แต่ขาเข้าก็แค่ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ที่คอยระบายในส่วนของประตูสามที่ติดขัด ก็คือตีห้าถึงเก้าโมงขาเข้านะฮะ
อ่าขาเข้าประตูสี่นี่เฉพาะช่วงเช้าแต่ว่าช่วงขาออกนี่ออกได้ทั้งวัน
ใช่ครับ ชั่วโมงเร่งด่วน ใช่ครับ
อ่าประตูไหนอีกครับ
ประตูห้าก็คือตีห้านะครับ ถึงสี่ทุ่ม แล้วก็ประตูหกนะครับ ก็คือตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มเช่นเดียวกัน
ประตูห้าประตูหกนี่อยู่ทางฝั่งของ
สภ.พุทธมณฑลครับผม
สภ.พุทธมณฑลเส้นหลังนะครับก็มีทั้งหมดหกประตูเข้าได้นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยมีที่จอดรถให้ไหม
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอาจารย์ ครับ เข้ามาแล้วมีที่จอดรถให้รองรับอยู่นะครับก็จะประกอบไปด้วยลานจอดรถหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ลานห้าครับผม
มีห้าลานจอดรถ
ถูกต้องครับ
อ่าแสดงว่าฟรีหมดไหมครับ
ไม่ฟรีครับอาจารย์คือมีลานสองเนี่ยมันจุได้ หนึ่งพัน คันแต่ก็มีค่าเสียค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในเรื่องของที่จอดรถ
อ๋อเพราะว่าลานสองนี่เป็นลานจอดรถที่ลงไปใต้ดินด้วยนะมีหลังคงหลังคาเด่งดี
ใช่ครับอาจารย์
อันนั้นก็จ่ายสตางค์หน่อย
จ่ายสตังค์หน่อยครับผม
แต่นอกนั้นหนึ่ง สาม สี่ ห้าฟรี
ฟรีครับอาจารย์
หนึ่งอยู่ตรงไหน
หนึ่งอยู่ตรงที่ด้านหลังของอาคารสิริวิทยาหรือคณะศิลปศาสตร์ครับผมอันนั้นจะจุได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคัน
อ่า ครับสอง
ครับผม ลานสองก็คือที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ก็คือจุได้ หนึ่งพัน คันที่มีเสียค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับตรงนั้น
ก็อยู่ใกล้ มหิดลสิทธาคาร
ใช่นะครับ
สาม
สามอยู่ข้างกับกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ๆกับแปลงผักแม่ลำพึงอาจารย์
ครับอ่าสี่
สี่ก็คืออยู่แถวบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับหรือวงเวียนแถวหน้าคณะสัตว์ข้างๆคณะสัตวแพทย์ครับอาจารย์
อ่าทางสัตวแพทย์นะห้าแล้วครับ
ครับ ครับผม ลานห้าอยู่ใกล้กับหน้าอาคารภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมนะครับหรือใกล้ๆกับอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติ
โอ้นี่อยู่ทุกมุมเลยใช่ครับเอาเข้ามาจอดฟรีหนึ่ง
ใช่ครับอาจารย์
สาม สี่ ห้าฟรีนะ
ฟรีครับอาจารย์ครับ
ครับถ้าถ้าเข้ามาเนี่ยเอารถเข้ามาเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎจราจรใช่ไหมฮะในนี้
ครับแน่นอนครับคือมหาลัยมหิดลเราได้ทำระเบียบเรื่องกฎจราจรของมหาลัยขึ้นนะครับซึ่ง
อืม
ทุกท่านต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบโดยเคร่งครัดนะครับผม
นี่อะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น
หนึ่งนะครับถ้าจอดขาวแดงขาวเหลืองเนี่ยเราไม่ยกเว้นนะครับอาจารย์เรามีเสียค่าปรับนะครับสองร้อยบาทนะฮะ
อ๋อหมายถึงว่ามันจะมีขาวแดงขาวเหลืองขาวเหลืองนี่จอดได้ชั่วคราว
ครับผม อันนี้เราไม่ถือว่าเป็นชั่วคราวเพราะว่าขาวเหลืองเนี่ยเราเป็นที่ขึ้นลงสำหรับรถรางนะครับเราก็ถือว่าเป็นขาวแดงเช่นเดียวกันนะครับก็คือห้ามเด็ดขาด
อ๋อถ้าใคร ถ้าใครมาจอด
ครับ
ก็จะถูกล็อกล้อ
บังคับล้อครับอาจารย์
บังคับล้อไม่ล็อกล้อบังคับล้อ
ครับผม ครับผม
แล้วจะทำยังไงถูกบังคับล้อแล้ว
คือเมื่อบังคับล้อถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยต้องขึ้นไปแจ้งกับกองกิจการของคณะสถาบันเพื่อรองรับว่าจะไม่ปฏิบัติตนกระทำซ้ำอีกในส่วนของผิดกฎจราจร
อืม
หลังจากนั้นก็ walk in เข้ามาที่งานจราจรซึ่งตั้งอยู่อาคารอเนกประสงค์ตรงข้ามกับวิทย์กีฬานะครับแล้วมาชำระค่าปรับโดยแม่มณีสแกน คิว อาร์ Code สองร้อยบาทนะอาจารย์
ไม่รับเงินสด
ไม่รับเงินสดครับผม
โอ้นี้ถ้าบอกว่าผมโอ้โหพอช่วงโควิดอ่ะ เงินก็ไม่ค่อยมี
ครับ
อนุโลมไหมไม่นะ
ไม่สามารถที่อนุโลมได้เนื่องจากว่าตัวบังคับล้อตรงนั้นมันขึ้น record ไว้แล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะ delete ให้ใครได้เลยครับ
อ๋ออันนี้อันที่ดีก็คือให้ทราบไว้ก่อนว่านักศึกษาใหม่ถ้ามี รถยนต์ส่วนบุคคลขับเข้ามานะครับอย่าไปจอดที่ขาวแดงขาวเหลือง
ใช่ครับอาจารย์
นะแต่ถ้าเป็นขาวดำได้
ขาวดำได้
แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรทาจอดได้
จอดได้ครับผม
นะครับก็จอดได้นะครับแต่ที่อื่นก็อย่าอย่าอย่าไปจอดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเห็นเข้ามาในนี้เนี่ยต้องทำใจหน่อยความเร็ว
ความเร็วคือเราเขียนด้วยกฎระเบียบมหาลัยมหิดลเราไว้แค่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เท่านั้นเองนะครับถึงได้มีลูกระนาดเกิดขึ้น
อืมต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะว่าผู้ที่ขับนักศึกษาที่
ตรงนั้น
เข้ามาใหม่นะมีรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามานะในที่นี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีบุคลากรมีนักศึกษาอยู่เยอะซึ่งใช้จักรยานแล้วก็เดินอยู่เยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
แล้วก็จะมีสถาบันเด็กและสถาบันเด็กและการพัฒนาพัฒนาเด็กและครอบครัวด้วย
สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวตรงนั้นก็จะมี
ที่มีเด็กเล็กเออก็ตอนเช้าก็จะมีเรียนแล้วก็เดินข้ามถนนเพราะฉะนั้นถ้าท่านขับรถ เออเราไม่จำกัดความเร็วก็จะมีปัญหา
ถูกต้องครับอาจารย์
นะก็ปฏิบัติตามกฎจราจรหน่อย
ใช่ครับผม
นะมีมีอย่างอื่นอีกไหมที่อยากจะฝากว่าเรื่องจราจรใช้รถใช้ถนนในในมหาลัยมหิดลควรจะเป็นยังไง
ก็คือการที่น้องๆนักศึกษาเข้ามานะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัดนะครับเพราะคือเราปรับปรับจริงนะครับแล้วก็จ่ายจริงด้วยตรงนี้
ถ้าเกิดอุบัติเหตุล่ะครับถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นภายในในในมหาวิทยาลัยอย่างเช่นเอ้ยอาจจะแบบมันเกิดขึ้นได้ครับอุบัติเหตุแล้วจะเกิดปุ๊บเราจะแจ้งไปที่ไหนครับ
คือถ้าเราสามารถตกลงกันได้นะครับเราก็ตกลงไกล่เกลี่ยกันที่ณตรงนี้เลยแต่ถ้าเกิดเหตุเรื่องของ ได้รับบาดเจ็บนะครับเราก็ต้องแจ้งสภ.พุทธมณฑลนะครับร่วมกับงานจราจร
อ่าแล้วจะจะจะ จะแจ้งงานจราจรไปยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
เอ่อจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับคอยบริเวณรอบๆของมหาวิทยาลัยอยู่นะครับก็จะได้แจ้งเข้ามาด้วยวิทยุสื่อสารครับแจ้งเข้ามาครับผม
อ๋อคือคือเกิดเหตุปุ๊บนี่รู้ทันทีเลย
ทราบทันทีครับอาจารย์
นอกนอกจากว่าจะมี พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ยืนตามจุดทั่วไปหมดแล้วเห็นทราบว่ามีอะไรนะกล้อง
ใช่
ซี ซี ที วี ทุกจุดเลยจริงหรือเปล่า
ทุกมุมทุกจุดที่อับแล้วก็ที่เปลี่ยวครับอาจารย์มากกว่าสามร้อยจุดครับผม
อ๋อ เพื่อดูแลความปลอดภัย
อันนี้ก็เป็นรปภ ไอ ที อันอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่จะช่วยดูแลด้านด้านสิ่งเหล่านี้เพื่อค้นหาสืบค้นหาย้อนหลังเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติเกิดขึ้นครับอาจารย์ครับผม
แหมน่าสนใจ
ครับผม
เอานี้กฎจราจรนี่โอเคแล้วนะว่าทุกนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎยังไงจอดได้ที่ไหนอะไรยังไง
ครับผม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยุทธพาไปดูหน่อยได้ไหมว่ากล้องวงจรปิดที่ดูได้รอบมหาวิทยาลัยเลยแล้วก็ทุกจุดเลยเนี่ย
ครับผม ครับผม
มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆถ้างั้นเดี๋ยวพี่ยุทธพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ครับยินดีครับอาจารย์ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปดูครับที่ศูนย์ ซี ซี ที วี ครับต่อจากนี้ครับไปครับ
ครับเชิญครับอาจารย์ตอนนี้ก็มาถึงงานจราจรและความปลอดภัยกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมนะอาจารย์
อันนี้ตั้งอยู่ที่
อาคารอเนกประสงค์
อาคารอเนกประสงค์ใกล้ๆอะไรบ้างอายุทธ
นะครับ ตรงข้ามกับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาหรือเรียกง่ายๆก็คือวิทย์กีฬานะครับถ้าเกิดว่าน้องๆนักศึกษาใหม่เข้ามานะครับก็ทางงานจราจรนะครับอยู่อาคารอเนกประสงค์นะครับตรงข้ามกับวิทย์กีฬานะครับหรือวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬานะครับผม
ชั้นล่างเลยนะ
ถูกต้องครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าระบบ Security หรือความปลอดภัยที่นี่ ขนาดไหนนะฮะ
ครับเดี๋ยวเชิญครับอาจารย์ครับ
ไปเชิญครับ มานี้ก็เข้ามาอยู่ที่ข้างในแล้วนะ
ครับอาจารย์
งั้นจราจรความปลอดภัยเมื่อกี้เราคุยเรื่องจราจรแล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะพี่ยุทธ
เรื่องของความปลอดภัยนะครับนอกจากเราจะมีสายตรวจที่คอยตรวจตาลาดตระเวนภายในพื้นที่
อืม
ซึ่งหมุนเวียนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีเรื่องของระบบวงจรปิดนะครับ ซี ซี ทีวี
อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่าสามร้อยกว่าตัวนะ
ใช่ครับอาจารย์
อยู่ที่นี่หมดเลยแสดงว่าทั้งหมดนี่ก็จะถูก ดึงเข้ามาที่กล้อง ซี ซี ที วี ตัวนี้
ถูกต้องครับอาจารย์
ทั้งหมดเลยก็จะมีคนมอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ จะมีคนมอนิเตอร์นะครับ ที่จะคอยดูแลเรื่องของรปภไอทีก็ว่าได้ครับอาจารย์ครับผม
อ๋อไม่น่าพอเกิดเหตุปุ๊บก็คือเราจะรู้เลย
ใช่ครับ
เราก็จะ attack หรือว่าเข้าไปที่เหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงที
ถูกต้องครับผม
อ่าและกรณีมันมีกรณีเหมือนกันพิยุทธอย่างเช่นว่าจะขอดูกล้องวงจรปิดเดินเข้ามาแล้วขอดูได้เลยไหม
คือระบบกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ อยากเรียนให้ทราบว่าเป็นชั้นของความลับ
อืม
ลับที่สุดครับอาจารย์ เราไม่สามารถที่จะให้ดูได้เลย ณบัดนั้นนะฮะ
อ้าว อ๋อไม่ให้ดูได้แต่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 ถ้าเผื่อว่ามีกรณีมุดของหายหรือถูกรถถูกขีดรถถูกกดจะขอขอกล้องวงจรปิดต้องทำยังไง
ใช่ อันนี้มีสองประเด็น ถ้าของหายเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
walk in เข้ามา
อืม
ต้องบันทึกนะครับ ตามแบบฟอร์มที่เราจัดไว้ให้
อืม
นะครับแต่ถ้าเรื่องของการขีดรถ เราไม่หาสามารถที่จะหาคู่กรณีได้ ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ ขอใบ สรุปรายงานประจำวันของสภ.พุทธมณฑลเข้ามา
ถึงจะให้ดูกล้องวงจรปิดได้
ถึงจะให้ดูใช่
อ่าแสดงว่าของหายนี่มีไม่มีปัญหาเป็นระบบ lost and found
Lost and found
ก็มากรอกใบที่นี่ได้
ถูกต้อง
อ่า
แต่ถ้ามีการขีดรถนะครับ หรือว่า รถหาย หรือว่ามีคู่กรณีต่างๆเหล่านั้น
อืม
ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.พุทธมณฑล
ให้ไปแจ้งความที่สภ.พุทธมณฑลก่อนแล้วเอาใบแจ้งความมาที่นี่
ใช่ ถูกต้อง
ถึงจะเปิด permit ให้ดูกล้องวงจรปิดได้
ถูกต้องครับอาจารย์
อ๋อโอ้นี่ก็มีความมั่นใจมากเรื่องความปลอดภัยมีสายตรวจตลอด
นี่คือ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีกล้องซี
ครับ
ซี ที วี วงจรปิด
ครับ
แล้วนักศึกษาจะจะมา ปีปีหนึ่งก็ต้องอยู่หอพักนะย้ายของเข้ามาตรวจไหม
ครับผม การย้ายเนี่ยเราจะไม่ตรวจ แต่หนักที่การออก เพราะว่าการออกแต่ละรอบเนี่ยก็ต้องมาขอใบนำของออกจากเรา
อืม
นะครับ กระบวนการแรกก็คือกรอกแบบฟอร์ม พอไปถึงที่ตามประตูต่างๆรอพอก็จะปีนดูในเรื่องของรายละเอียดที่นำของออกไป
อ๋อนั่นแสดงว่าไม่เฉพาะนักศึกษาที่ขนของออกแต่ว่า
อันนี้ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผมที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเอา
เอาซอร์สที่มาก่อสร้างต่างๆเหล่านี้นะครับ
ต้องตรวจตาทั้งหมด
ต้องตรวจตราทั้งหมดครับผม
ความมั่นใจระดับไหนตอนกลางคืนโอ้โหก็จะเป็นห่วงเป็นใยมากเลยผู้ปกครองผมให้นักศึกษาเข้ามาอยู่ที่นี่มาพักอยู่ในนี้
ครับ
มันแสดงความมั่นใจขนาดไหนว่าความปลอดภัยที่นี่อยู่ระดับไหน
คือเรามีตัวชี้วัดในเรื่องของการเข้าถึงอาจารย์ภายใน ห้าถึงสิบห้า นาทีเมื่อมีเหตุต่างๆ
อืม
แล้วก็ความมั่นใจของเราก็คือที่จะช่วยเราได้ก็คือรปภไอทีนี่แหละ นะครับ ที่เป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ส่วนมากเราหลักๆเราจะดูในเรื่องของจุดเปลี่ยว ลานจอดรถตามประตูเข้าออกซึ่งสามารถที่จะดูทะเบียนได้ทั้งหมดเลย
อืมเช็คทะเบียนได้ด้วย
ใช่ครับอาจารย์
อืมแสดงว่ารู้หมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจได้เรื่องไฟฟืนไฟอ่ะฟืนไฟอัคคีภัยอะไรอย่างนี้
อัคคีภัยตรงนี้นะครับถ้าเป็นไฟเบื้องต้นงานจราจรก็จะเป็นผู้ดูแลในเรื่องของการตั้งกองอำนวยการ
อืม
แล้วก็ขอสนับสนุนหน่วยงานภายนอกเข้ามา
อืมฝึกอบรมให้เขาด้วยใช่ไหม
นะครับโดยเรา ฝึกอบรมให้เขาด้วยในคณะสถาบันต่างๆนะครับ
โอ้ดูแลหมดเลยมีอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกรปภที่นี่ทำด้วย จับสัตว์ประหลาดมันเหมือนปภเลยนะ <laughs> เหมือนกู้ภัยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
สัตว์จะได้ไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ครับจับสัตว์ร้ายด้วยทั้งหมดเรื่องงูเรื่องตัวตะกรวดอะไรเหล่านี้นะฮะที่เรา
แจ้งมาได้เลยเอาสักหน่อยแจ้งมาที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไร
แจ้งมาได้ครับผม หมายเลขโทรศัพท์นะครับที่สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรับเบอร์นะครับ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง แปด นะครับ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง แปด หรือไปดูที่ถ้าหากว่ารอพอประจำจุดต่างๆให้วอเข้ามานะครับ ด้วยระบบวิทยุสื่อสารสังเคราะห์ความถี่นะครับคลื่นความถี่ หนึ่งสี่สองจุดห้าสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับผมสามารถที่ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โอ้โหมั่นใจมากๆเลยแหมทิ้งท้ายหน่อยว่าสำหรับมีอะไรจะบอกนักศึกษาใหม่ไหมที่เข้ามาว่าเข้ามาในเรื่องจราจรเรื่องความปลอดภัยต้องทำตัวยังไงอ่ะทิ้งท้ายแล้วสำหรับพี่ยุทธเชิญครับ
ครับผม ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการจราจรนะครับฝากน้องๆนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ลดความเร็ว ในเรื่องของการเข้ามาในพื้นที่รถยนต์จักรยานยนต์เหล่านี้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ่าโอเคนะครับก็ฝากฝากทุกคนนะนักศึกษาใหม่เข้ามาปฏิบัติตามกฎจราจรเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงที่นี่จะดูแลให้ท่านเองนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธภูมิมากๆนะครับสำหรับที่มาช่วยเขาเรียกว่านะไขข้อข้องใจนะปัญหาต่างๆถามนู่นนั่นนี่ให้นักศึกษาใหม่ได้รับทราบว่าที่นี่การจราจรทำยังไงเอารถยนต์ส่วนตัวมานะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
ครับ ครับผม
มั่นใจได้แน่นอนว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณพี่ยุทธมากครับ
ครับผม ด้วยความยินดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
Miss U Salaya สัปดาห์นี้นะครับก็คงหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าครับกับ Miss U Salaya ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ